สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมพาทุกท่านมา ชมรถขุดราคาไม่แพงกันนะครับ แล้วก็มีหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจมองหาซื้อรถขุดอยู่ ไม่ว่าจะเป็นไซส์ขนาด 30 35 20 25 60 50 40 45 ก็เรียกได้ว่า มากันหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อกันเลยทีเดียวนะครับผม อยากได้รถขุดยี่ห้ออะไรติดต่อมาครับร้านสองรถสวยมามีให้ลูกค้าทุกท่านเลือกแน่นอนนะครับผม สำหรับ ลูกค้าท่านใดที่ สนใจก็ติดต่อเซลล์ฝ่ายขายเราได้เลย 061-696-0160 นะครับ 061-696-0160 นั่นเองนะครับผมก็เบอร์นี้เบอร์เดียวเลยนะครับสำหรับเซลล์ฝ่ายขายเรานะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมพามาชมเลยนะครับผมว่ามีรถขุดยี่ห้อไหนรุ่นอะไรกันบ้างนะครับผมเริ่มด้วยคันนี้เลยนะครับ Hitachi ZX 35U-3 นั่นเองนะครับผมตัวนี้ รุ่นใหม่นะครับผมตูดกลมนะครับไซส์เล็กกระทัดรัดนะครับงานในสวนก็ได้นะครับงานใช้งานก่อสร้างก็ดีนะครับผม ก็เป็นหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจแล้วก็น่าใช้มากเลยทีเดียวนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับคันนี้ Hitachi ZX 35U-3 ร้านเราเสนอขายอยู่ที่ 359,000 บาทนะครับ 359,000 บาทนั่นเองนะครับผม ก็ถัดมาเรามาดูคันต่อมาเลยนะครับคันนี้คูโบต้า KH 027 นะครับคูโบต้า KH 027 นะครับตัวนี้จะมีไซส์ขนาดอยู่ที่ไซส์27 นั่นเองนะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับตู้เก๋งด้วยนะครับลูกค้าท่านใดที่มองหารถขุดมีตู้ ราคาไม่แพงคันนี้นี่คือแบบตอบโจทย์ให้ลูกค้าได้เลยทีเดียวนั่นเองนะครับผมและเป็นแบรนด์ยอดนิยมด้วยนะครับคูโบต้าก็อยู่คู่กับคนไทยมานานนะครับใครๆก็รู้จักนั่นเองนะครับผม คันนี้มีมาครบหมดนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นแท็กเหล็กมีใบมีดด้านหน้ามาพร้อม อันนี้จะสังเกตได้ว่าบุงกี่เขาจะเป็นบุงกี่ค่อนข้างขนาดใหญ่นะครับอันนี้ก็ ใช้สำหรับตักหินตักทรายได้ดีเลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวให้แวบๆมาดูตู้เก๋งนิดนึงนะฮะ ตู้เก๋ง อันนี้เป็นตู้เก๋งเดิมๆของเขานะครับผม กระจกก็ครบทุกบานนะครับ อันนี้สภาพสวยเดิมเลยนะครับผม นี่สภาพสวยเดิมเลย ท่านใดที่สนใจบอกได้เลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับผม เดี๋ยวผมบอกราคานะครับ ก็นะครับ สำหรับคันนี้นะครับคูโบต้า KH027 ไซส์ขนาด 2.7 ตันนะครับ ร้านเราเสนอขายอยู่ที่ 239,000 บาทนะครับ 239,000 บาท ท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เซลล์ฝ่ายขายนั่นเองนะครับผม ก็ถัดมาเดี๋ยวเรามาดู คันนี้นะครับผมคันนี้ นะครับ คันนี้คือ Komatsu PC 35 MR2 นะครับ หรือว่ารุ่น 10 นั่นเองนะครับผมท่านใดชอบรถขุดรุ่นใหม่ แบรนด์ยอดนิยม คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ได้รับความนิยมนะครับ คันนี้ boom arm สวยเลยทีเดียวนะครับ boom arm จะค่อนข้างแข็งแรงทนทานนะครับ เพราะว่าเป็น boom arm ที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับบุงกีก็ ใหญ่นะครับผมหน้ากว้างประมาณ 50 เซนซึ่งขุดดินได้เยอะนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับล้านสองรถสวยเสนอขายอยู่ที่ 439,000 บาท 439,000 บาทนะครับผม ถัดมาเรามาดูคันไซส์ 40 กันบ้างนะครับ อันนี้เป็นไซส์ขนาด 40 Komatsu นั่นเองนะครับผมเป็น 40 Komatsu -6 นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็มีลาย piping มาพร้อมนะครับ ก็สภาพ สีสันสวยเลยทีเดียวช่วงล่างแท็กเหล็กมีใบมีดด้านหน้ามาพร้อมเหมือนกันนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับล้านสองรถสวยนะครับ เสนอขายอยู่ที่ 339,000 บาท 339,000 บาท บอกได้เลยนะครับ ราคานี้ลูกค้าท่านใด ที่สนใจติดต่อเซลล์ฝ่ายขายเดี๋ยวจัดโปรดีๆให้ลูกค้าแน่นอนนะครับสำหรับรายการนี้นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวถัดมาเรามาดูไซส์30 กันต่อนะครับ ไซส์ 30 คันนี้คือ Komatsu PC 30 MR1 หรือว่ารุ่น 9 นะครับผมตัวนี้ดีไซน์ทรงกลมมนไซส์กระทัดรัดการขนย้ายง่าย ใช้งานในที่แคบได้ดีนะครับ สำหรับคันนี้นะครับผม ราคาเสนอขายอยู่ที่ 339,000 บาท 339,000 บาท ท่านใดสนใจติดต่อเซลล์ฝ่ายขายนะครับผมเดี๋ยวเราจัดโปรดีๆให้ลูกค้าทุกท่านแน่นอนนะครับผมเอาเป็นว่าโทรเข้ามาครับ ลูกค้าได้โปรโมชั่นดีๆจากทางร้านเราแน่นอนนะครับผม ถัดมาเรามาดูคันต่อมานะครับ คันนี้รุ่นยอดนิยมเลยนะครับ ลูกค้าถามหากันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ใช้งานดีใช้งานทน แล้วก็ boom arm ของเขาสวยเดิมยาวตักขึ้น 6 ล้อได้แบบสบายๆเลยนะครับ มีลาย piping มาพร้อมนะครับ คันนี้นะครับ Komatsu PC 40-7 นะครับล้านสองรถสวยนะครับ เสนอขายอยู่ที่ 399,000 บาท 399,000 บาทนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเซลล์ฝ่ายขายได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรถยกกันบ้าง ท่านใดมองหารถยกราคาถูกคันนี้คือ ตอบโจทย์ได้นะครับผม นี่คือ คันนี้คือรถยก Toyota 3FG10 นะครับก็ เครื่องเป็นเครื่องเบนซินนะครับขนาด4สูบนะครับผมแล้วก็เสาสูง3เมตรนะครับสามารถยกได้1ตันนะครับสามารถยกได้1ตันนะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ 99,000 บาท 99,000 บาทพร้อมใช้งานได้เลยนะครับเดี๋ยวพามาดูยางนะครับยางนี่แบบว่า ยางดอกยังเต็มๆอยู่เลยนะครับยางดอกยังเต็มๆอยู่เลยนะครับถือว่าสภาพพร้อมใช้งานได้เลยนะครับสำหรับรถยกคันนี้นะครับรถยก Toyota 3FG10 นะครับยกได้1ตันเสาสูง3เมตรนั่นเองนะครับท่านใดสนใจติดต่อเซลล์ฝ่ายขายเราได้เลยนะครับผมก็สรุปรายการสินค้าคร่าวๆก็ มีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจและเล็งคันไหนไว้ก็สามารถติดต่อฝ่ายขายเราได้เลยนะครับผมร้านเราอยู่ที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับลูกค้าท่านใดที่สะดวกมาดูรถก็สามารถมาดูได้นะครับ ก็สามารถเปิดพิกัดมาได้เลยนะครับสองรถสวยนั่นเองนะครับผมหรือท่านใดที่ อาจจะไม่สะดวกมาดูรถท่านสามารถติดต่อฝ่ายขายขอดูรูปภาพและวิดีโอเพิ่มเติมได้นะครับผมเราก็มีบริการให้ลูกค้าทุกท่าน แน่นอนนะครับผม อยากดูตรงไหนก็บอกเซลล์ฝ่ายขายเราได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจัดการให้ลูกค้าได้แน่นอนนะครับผม สำหรับ สินค้าก็มีหลากหลายนะครับท่านใดชอบคันไหนก็ติดต่อเข้ามาได้เลย สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ